ฮัลโหลฮัลโหลมีคนไทยไหมครับ
Number two, leave the team.
ครับมีครับมีครับอยู่
ไป แข่งไปไหนวะ
พี่เบอร์ไหนเนี่ย
เออเบอร์หนึ่งครับเบอร์หนึ่ง
โอ้อยู่ตรงไกลเครียดแต่เบอร์สอง พี่เล่นเกมนี้ยังอะนานยัง
เล่นได้กี่วันแล้วนะเออประมาณ 5 วันแล้วครับ
เมื่อกี้กูเห็นแบบ
อ๋อ
ยังไม่ถึงไหนเลยเนี่ยไกลมากโดนเขายิงตลอดเลย <laughs>
เหมือนกันเลยเพื่อน
ที่แรกที่แรกที่แรกไอ้เล่นไอ้นั่นพับจี แล้วทีนี้ไม่สู้เขา
ผมเล่น Free Fire ผม แบก
Free Fire ผมว่าผมเล่นยากนะ Free Fire
ผมว่าเล่นง่าย
มันแล้วแต่คนเนาะ
ผมเคยหันไปเล่น PUBG รอบนึง คือแบบโอ้โหปืนดีดแบบอื้อหือ
ใช่ใช่ มันแล้วแต่ความถนัดความชอบแหละ
ไปอาบทั่ว พ่อก็อาบน้ำยัง ร้อยล่ะ
อ้าว
แล้วพ่ออาบน้ำ เฮ้ย อาวีไหมเนี่ย หนู
ว่าไงนะครับ
เงียบแล้ว
ฮัลโหล
พี่เล่นอาวีไหม
เล่นครับ
อ๋อ เฮ้ยแรงจัง
อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
17เข้า17
อ๋อ
เออ16 16ไม่ก็17แล้วอีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนหรอก มึงคัด15เลย
ไปที่สอง ได้
กูอยู่ม.5นะ
ที่หมด เอออันนี้เลย
ที่ไร ไหลครับเนี่ย
กระหลักอะไรกูเนี่ย
<laughs>
แต่เจ้าเขาเจ้าเลยเอาใหม่เอาใหม่ไปครับ
ลงไม่น่าเออ
แก้มกับซ่าซ้ำเลยหนักทั้งโคก
กูยังเด็กเลยอ่ะ
ควรเฮ้ย
อืม
เป็นจริงแล้ววะเอ๊ะผมตรวจกันหมดเลยเด็ก
อืม
อ้าว airdrop ตกใกล้
มีคน
ถ้าตัวอยู่ป่า
ไม่ได้คิวเลย น่าทำให้กินของโอ้ยกระเป๋าเต็มอ่ะ มีคนนะพี่
ๆปืนลั่นครับ ปืนลั่น
Marking target location.
โอ้โหมาตกมาจากไหนวะ airdrop อุ้ยเกือบทับหัว พี่เล่นสไนปะเนี่ย
Target location.
เอาเลยครับเอาเลย เราเล่นไหม
อุ้ยเมื่อกี้ airdrop กระตกทับหัวเกมนี้ airdrop ตกทับหัวตายไหมพี่
ไม่ตายครับไม่ตาย
อ๋อ
แอร์ดรอป
ตกใจหมดเลย
airdrop ตกในแผนที่มันจะมีรูปกล่องแดงๆขึ้น เวลามันไปลง
Marking target location.
ไม่ได้ยิงเลยใช่ หยุด
ไม่เคยคาดแบทไป บ้านเลย
Marking target location.
ตอนนี้ผมชื่ออะไร คือรอดนี่
จน
คือรอดเนี่ย
จนกับที่เนี่ยบอกว่า
คือ คือออกเนี่ย
ที่นั่งถามนะ
คือบอกพักตรงนั้น
คุณไปทางหนึ่ง
เออเขาไปในบ้าน
คาดแบทไปบ้าน เดี๋ยวไปข้างนอกเลย ลืมนะ
มีงานผมบอก
ไม่ต้องก็พอกเลยวันนี้
ตอนนี้เป็นจิตใจตัวเขาไปบ้านตัวเขาไป
ไม่คือแบบ แล้วแบบมาหรือเปล่าที่กูลืมอะไรวะ มาละ คุณพิมพ์
ที่มีคนที่มีคน
นะยก
มันคือจุดสีทองเมื่อกี้
เนี่ย
จุดสีทองเบอร์สามยิงเบอร์สามยิงอยู่บนเรืออยู่บนเรือน่า
บนเรือเลยป่ะ
จะอยู่บนเรือครับ
นี่ไงนี่ไงอยู่แล้วนะ โอ้ยผมไม่ได้ยิงอีกแล้ว
<laughs> ใจเย็นๆใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้ยิง
อืม อยากลองสไนด์ด้วย ไม่ได้เล่นนะ คนตรงถนน ยิงไม่โดนเลย
โอ้
เราแค่ที่มาถึง